ลัดเลาะ สวัสดีครับมาพบกับรายการลัดเลาะนะครับผมมื้อนี้ เขาก็จะได้มาลัดเลาะนะครับอยู่อุดรนะครับ EP 2ต่อจากบุญบั้งไฟนะครับผมเขาจะมา ไป ลัดเลาะอยู่อุทยานนะครับ อุทยานแห่งหนึ่งในอุดรนะครับ เขตอุดรนะครับ อุทยานนั้นชื่อว่า อุทยานภูพระบาท บัวบกนะครับผม อยู่แถวอันบ้านผือนะครับว่า อุทยานนี้ มันเป็นยังไงนะครับ ผมก็บ่เคยไปนะครับแต่จะไปครั้งแรก เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมคือเก่าแล้วครับ ในการลัดเลาะก็ต้องไปเลาะๆลัดๆนะครับ ลัดไป ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เราก็จะไปเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวไปกันเลย ไปเบิ่งบรรยากาศในอุทยานนะครับผมไปกันเลยไป ครับตอนนี้เขาอะได้ขี่มาสักพักแล้วครับ ประมาณ30โลได้ครับ เขาก็ แวะพักนะครับแวะพักรถอยู่บ้านนะเขาน่าจะอยู่บ้านติวครับแถวอุดร
น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง
น่าจะใกล้ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าตัวอย่างบ่เอียงก็
นั่น
จุดแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
ถ่ายรูปเมื่อทางเขาก่อนจะเข้าไปที่อุทยานนะครับผมก็
ทางเข้า
เป็น แลนด์มาร์คให้คนมาถ่ายรูปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ ก็น่าจะ ถึงแล้วครับใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ่งในอุทยานว่าจะมีหยังผมก็บ่เคยไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลย ว่า เราจะได้ อิหยังแหน่กลับมานะครับผม ไปกันเลยครับไป ตรงไปเรื่อยๆครับต่ำตึกเลยมาสั่นไป
จาก Google Maps แล้ว
เบิ่งจาก Google Map แล้วครับว่าเราจะตรงไปนะครับ ไปเลยไป
โอเคครับ ไป เบิ่งกันเลยพี่น้อง มากับรายการลัดเลาะเด้อพี่น้อง อ๋อก็สิครับ
นี่หรือเปล่า น่าจะถึงแล้วป่ะครับก็จอดแวะเบิ่งนำทางครับเบิ่งมันก็สิขึ้นไปทางภูพุ่นละ
น่าจะแม่น
จอดเห็นอันโขดหินนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่ามันเป็นที่มาของพระพุทธบาทอิหยังเกาะ
อัน บัวบก
พระพุทธบาท บัวบกนะครับผมเราก็จะมาเบิ่งว่าโขดหินนี่ มันสวยงามครับมันเป็นธรรมชาติแนวแบบ สไตล์ธรรมชาติที่ คนสมัยก่อนน่ะ มาไม่น่าจะ เป็นอาที่อยู่
เป็นธรรมชาตินะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า โขดหินใหญ่ๆนี่มันก็มาซ้อนกัน
เป็นตางาม
งาม
หัวขี้ไข่น้ำเด้อ
นี่
นี่
ถ้ำอิหยังถ้ำนงคานบ่
ความรู้ อันนี้ทำนายนงคานคืออะไร
มัน
นี่เด้อพี่น้องอ่านเอาเด้อนี่เอาเดี๋ยวผมโฟกัสให้
คีมตกวะ เป็นแหล่งโบราณแห่ง
เอา
ถูกค้นพบโดย
มาทัศนศึกษาได้มื้อนี้ โอ้ก็งามอยู่เด้อล่ะเนาะ ครั้งแรกเลยนี่เห็นบ่ รายการหยังก่อ
ลัดเลาะ รายการลัดเลาะนะครับ
เอาขี่นี่มาจากชั่วโมงนึง
ขี่นี่มาประมาณตอนจักโมงแล้วเราออกประมาณ10โมง11โมง
โอ้เฮาออกประมาณ11โมง ตอนนี้เที่ยงประมาณครับชั่วโมงกว่าๆ
ชั่วโมงกว่าๆนะครับคันมาจากอุดรก็ขี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้ว
ในตัวเมือง แต่ก็สวย
ขึ้นไปได้บ่ ไปต่อ
เดี๋ยวเรา ไปไสต่อกับ นั่นแหละ
ขึ้นไปเทิงๆครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่ามันจะสวยงามส่ำใดนะครับในรูปกับ ภาพจริงนะครับคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ
ไปเรา
อ้าวมีจักสอบบ่
คนละ20 ในกระเป๋า
เอาเลยเอา
หืมไปแม่
เงินบ่
ครับ ปิดแล้วครับโอเค เดี๋ยวคนฝรั่งครับ ครับ จอดูจบเลย
โอ้แบงกี้วะ แบงกี้มาทำนะ60ตอน60
อะไรครับ อ๋อ อ๋อครับ
มาแล้วล่ะ
ยังก็
ไปเลยบอกเรื่อง
ยังครับเดี๋ยวตังทอนก่อน
อ๋อตังทอน
60
เอา
ตอนนี้
นะครับ
ตอนนี้อะไรยัง
เมื่อกี้เรา ผ่านจุดตรวจกันนะครับจุดตรวจก็จะมี
ซื้อบัตรซื้อบัตร
มีตรวจโควิดก็จะมาช่วงโควิดก็ ตรวจโควิดนะครับผมแล้วก็ ซื้อบัตร20 บาทขึ้นไปข้างเทิง
คนไทย20 บาทแม่นบ่ต่างชาติเท่าใดวะลืมเบิ่งกิน
คนไทย20 บาทแต่ว่า คน ต่างชาติอ่ะน่าจะ50บ่60มั้ง
เออประมาณนั้น
มาช่วงนี้ก็เงียบๆครับวันเสาร์มื้อนี้เฮามา
มัน
วันหยุดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาก็จะเนี่ย
เงียบๆบรรยากาศ
บรรยากาศแบบพักผ่อนนะครับ ผมลืมบอกนะครับว่า ทั้งเบิดนี่มีอยู่
จักจุด
โห สูงสุด27 จุดนะครับ
มีอยู่ 17หม้อง
จุดที่ แม่นเฮาตรงยาง
อืม
เป็นที่เอ็น ตามคนไทยเขาเจ้าก็จะมักตั้งชื่อเป็นภาษาแบบบาลีพวก เป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็ไม่จริงนะครับ ก็น่าจะเป็นคนโบราณครับก็จะมาสร้างไว้ เหมือนเป็น สร้างไว้เหมือนเป็นบ้านนะครับ เป็นหอเป็น ที่อยู่
เป็นที่อยู่สมัยก่อน
อาศัย
จักร้อยปีแล้ววะ
โอ้ เขาบอกว่าหลายร้อยปีครับ แล้ว หอเนี่ย มีความสูงนะครับ9 เมตร.5นะครับ
อืม
9.5 เมตรนะครับผม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเมื่อย มันหลายครับเราข้างล่างอ่ะมันจะมีแบบ ลงไปอีก บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะย่างลงไป ข้างล่างก็จะเป็นแบบ ลงไปทางไปวัดนะครับผม ไปวัดลูกเขยเขาว่า เดี๋ยวเราจะย่างลงไปเบิ่งนะครับว่า เป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นวัดลูกเขยนะครับผม นี่พระเจ้าเฮ็ดคนสมัยก่อนยุคหินก็จะเฮ็ดวัดแบบ เป็นอุโมงค์สิบ่ครับ ท่านผู้ชมเบิ่งพุ่น มันเป็นอุโมงค์ แบบ เป็นวัดน่าจะเป็นวัดน้อยๆนี่แบบคนสมัยก่อนนะครับผม ต่อไปเราก็จะ ย่างมาอีก ประมาณ200เมตรครับเราก็จะมา เบิ่ง อัน ถ้ำวัวถ้ำคนว่าสัตว์ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับผมก็อธิบาย บ่ได้หลาย ย่างไกลเมื่อย นี่ครับมาเบิ่งมันจะอันนี้ก็จะเป็นถ้ำงัวถ้ำคนนะครับ ก็เป็นใหญ่ๆ มีแบบ สองโขดหินใหญ่ๆนะครับผม น่าจะเป็นแบบ เป็นคล้ายๆฟาร์มบ่สมัยก่อนเนาะเรานึกภาพเบิ่งดูเขาอาจจะเป็นแบบคล้ายๆฟาร์มเนาะ ฟาร์มคนสมัยก่อนเอางัวมาอยู่ คนก็สิมานอนอยู่นำตรงนี้จังซี่เนาะ
น่าจะแม่นละ
อาจจะเป็นฟาร์มสมัยก่อนในโขดหิน ครับก็ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน เราจะเบิ่ง จุดสูงสุดของ ยอดชมวิวเลยสุดเลย เดี๋ยวเราจะย่างต่อไปนะครับผมไปเบิ่งกันเลยเนาะ โอ้เมื่อย โอเคนะครับเราก็ถึงแล้วผาเสด็จที่เรา ขึ้นมาถึง จุดชมวิวของ อุทยาน นะครับผม โหโคตรเหนื่อยบอกเลย เจ็บหลงทางดูครับดูบรรยากาศนะครับผม โคตรเท่ มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้โอ้โห
โอ้โหเจียวโต๊ะอะ ยังตามหาเลย
โอเคครับคลิปนี้เราก็ ไม่มีอะไรมากมายก็เป็น รายการ ลัดเลาะนะครับผมรายการลัดเลาะนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวนี่ก็ มาได้ครับที่อุดรจังหวัดอุดร จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่ง ที่น่าเป็นที่น่าสนใจบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกก็เห็นบรรยากาศ
อุทยานหยัง
ที่สวยๆแบบนี้นะครับวิวดีก็มาได้ที่อุทยาน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในรายการลัดเลาะของเรานะครับในช่อง Pataki ก็ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับ ไป
ลัดเลาะ
ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาชม วิดีโอของเราครับในช่อง PatakiChannel นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมกับรายการใหม่ตอนนี้เรากำลังคิดค้นรายการใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ